ประพฤติเวลาไหนได้เวลานั้น ข้อที่สี่เอหิปัสสิโก แปลความว่าเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิด ก็คือตัวเหมือนกับตัวข้าพเจ้าเนี่ย ตัวข้าพเจ้าได้เชิญชวนท่านมาศึกษาค้นคว้านะแล้วก็เหมือนกับบอกท่าน ท่านทั้งหลายนั่นแหละนะอ่า ก็ บาลีก็ว่าเอหิปัสสิโกแปลความว่าเป็นสิ่งที่ควรกล่าวเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดมาดูที่ข้าพเจ้าอธิบาย มาดูที่ข้าพเจ้าเชิญชวนท่านมาค้นศึกษาค้นคว้า แล้วก็วิเคราะห์ วิเคราะห์พิจารณานะ นะ แล้วก็มาข้อที่หก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหินติ อันนี้ถ้าแปลความกันชั้นเดียวก็ ชั้นนี้ชั้นชั้นเดียวหมายถึงต่อจากเนี้ยนะ ก็คือว่าแปลก็แปลความว่าเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ตอนนี้ จะรู้ได้เฉพาะตนนะ อ่า ก็ต้องค้นคว้าไปว่ารู้ได้เฉพาะตน เขาเป็นแบบไหน ถึงขึ้นชื่อว่ารู้ได้เฉพาะตน นะ อันนี้รู้ได้เฉพาะตน เหมือนกับว่าผู้นั้นรู้และผู้อื่นเนี่ย จะรู้เหมือนก็ไม่ได้อีก เพราะว่า ได้สร้างปัญญาเป็นเหตุเป็นปัจจัยมานะ อ่า มันก็คือรู้ปัญญาของใครก็ของผู้นั้นนะนะ นั่นแหละก็เรียกรู้ได้เฉพาะตน อ่าอันนี้อันนี้แต่เฉพาะอันนี้นะ อืมเป็น ของพระพุทธเจ้านะเนี่ย วิญญูเนี่ยนะ อ่าอย่างวิญญูเนี่ยวิญญูของพระพุทธเจ้านะหินตินี่ก็คือ หินตินี่ก็คือ สันติแล้วอ่ะ อ่า อ่า เดี๋ยวอธิบายตรงหินติให้ฟัง หินติก็คือสันติแล้ว สันติแล้วคลิปก่อนแล้วก็ ก็อธิบายให้ฟังไปคร่าวๆชั้นแล้วนะ ตัวหินเนี่ยก็คือตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ตัวเนี้ย หินเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ยนี่ละ ตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยสองสองศัพท์เนี่ยนะ ตัวหินติเนี่ยนะก็คืออันนี้ไง เนี่ยอันเดียวอันเดียวกันเนี่ยนะคืออันเบื้องต้นนะในมาติกาข้อที่สิบสี่อหินาธรรมาเนี่ยตัวเนี้ยแปลแปลชั้นชั้นแรกก็คือแปลความว่าผู้มีธรรมอันหยาบ ถ้าแปลอีกทีก็คือขันธสันดาน นะและตรงนี้แหละที่ว่าเป็นเรื่องของเรือนอวิชชาที่ว่า ในเรื่องเล่าของพระเจ้าเข้าไป อนุโลม อนุโลมญาณนะที่ว่า เข้าไปพบ อวิชชาแล้วก็ทำลายเรือนเสียเนี่ยเรือนอวิชชามันอยู่ที่ขันธสันดานนะ อ่าแล้วก็ มาดูตรงนี้เนี่ย หินตินี่หมายถึงจบแล้วนะ คือทำลาย เรือนอวิชชาเรียบร้อยแล้วเรียกว่าหินติก็คือสันติหินก็แปลว่า ขันธสันดานนั่นแหละเรือนอวิชชานั่นแหละ แล้วก็ติก็คือสันติสันติคือได้จบลงไม่มีอะไรแล้ว นะเนี่ยวิญญูหินติอันนี้อันนี้แปล แปลเป็นเรื่องเลยนะมัน ถ้าไล่มาจากต่างต้นมาถึงนี่นะมันก็เรื่องยาวเลยนะ <laughs> แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยเวทิอีกอะเวทิก็มาจากเนี้ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมเวทนาเนี่ย รูปเวทนา เวทนาตัดนาออกก็คือเวทะ เวทะ ตัดสะอะ ตัดสระอะและก็เนาะสมมตินะสมมติว่าอันนี้เวทนาตัดนอนหนูสะอาออกเหลือเวทอย่างเดียว แต่ถ้าไปเจอบทว่าเวทะ อ่าแล้วก็ตัดสะอาออกก็เหลือเวทเวทนี่คือความรู้นะ เวทนี่คือความรู้ เวทหรือเวทะนี่คือความรู้ แล้วก็โอ เวทะไปสู่เวทินะ เวทิเนี่ย อันนี้ถ้าตัดสระอีออกก็คือเวทอีกอ่ะ อันนี้เวทะ ตัดสระออกก็คือเวทอีกอ่ะ และเวทนาตัดตัดนาออกก็คือเวทอีกนะเนี่ย เห็นไหม เวทนี่เป็นความรู้นะ ความรู้ก็คือ หมวดพระพุทธคุณ ข้อ ที่สี่ ข้อที่สี่ นะ อิติปิโสภวาอรหัง สัมมา วิชา วิชาจรณะสัมปันโน วิชาสรณปันโน ก็เนี่ยแหละคือเวทนี่แหละคือวิชาอันตัวเดียวกันนะ ตัวเดียวกันเพียงแต่ว่า ตรงเนี้ย เป็นเป็นความรู้เบื้องต้น และเป็น ความรู้เบื้องสูง นะ เวลาอ่า เป็นอ่าอ่า ความรู้เบื้องสูง เรียกว่า เวทิตโพเนี่ย คือขั้นสูงแล้วแต่นี่เป็นเบื้องต้นนะ เวทตัวเนี้ย อ่า และถ้าเท่า เท่าเป็น เท่าเป็นปัญญา อ่าโพธิ โพธิปัก โพธินั่นก็เป็นปัญญาอีกแต่เป็นปัญญาใน ใน ปัญญาในโพธิปักษ์ ตัวนั้นโพธิก็ปัญญาเองอันนี้เวทิก็ ความรู้อีกนะ เขาก็เกี่ยวโยงกันแบบนี้แหละนะก็ ก็เชิญชวนท่านก็มาพิจารณานะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเวทนา เวทนาตัวเนี้ย เอ่อตัวหนักตัดตัวนาออก ทำไมถึงตัดตัวนาออกก็ให้เหลือ ให้เหลือศัพท์เดียวเราจะได้เข้าใจว่าตัวนี้เป็นความรู้นะ ส่วนนาเนี่ย ก็เป็นศัพท์เสริมอ่ะเป็นอ่าเขาเรียกอ่ะ อ่า พหุพจน์อ่ะเขาเรียกว่าพระพหุพจน์อ่ะเป็นศัพท์ที่ สืบต่อไปสู่ศัพท์หลังอ่ะ อ่าอย่างเวทนาสุขเวทนาทุกข์นะ อันเนี้ย ตรงเนี้ยเป็นตัวสืบต่อก็แล้วแต่เราจะกำหนดนะนะผู้แต่ผู้บัญญัติก็ เขากำหนดไปเรื่องทุกข์เรื่องสุข อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง แต่นี่ที่ข้าพเจ้าพูดนี่คือความรู้นะ ความรู้เพราะว่า อย่างรูปเนี่ยท่านภาษา ท่าน มีดวงตา เห็นรูป รูปภายนอกที่จ้าจากตัวเรานะตัวเราก็ตัวเราก็รูป แต่ก็เห็นที่เห็นนั่นก็รูป และท่านเห็นรูปปั๊บเนี่ย ท่านมีความสุขหรือท่านมีความทุกข์ มันต้องมารู้ก่อน ว่าเห็นรูปนั้นอ๋อเป็นรูปอย่างนั้นอ๋อเป็นรูปอย่างนี้ ใช่ไหม รูปมันจะต้องมาสู่ความรู้ก่อนเพราะท่านผัสสะมาแล้ว ทั้ง ทั้งหกข้ออ่าผัสสะนี่ก็หมายถึงวัตถุหกนะ อ่าเมื่อท่านผัสสะมาแล้วหรือกระทบมาแล้วท่านจะต้องมีความรู้ ยังไม่ไปยังไม่ไปสู่ความทุกข์ความสุขอะไรหรอกเป็นเพียงแค่รู้ใช่ไหม รู้เนี่ยมันก็เป็นความรู้เป็นปัญญาขึ้น อันนี้เรายังไม่ไปเรื่องทุกข์เรื่องสุขนะเพราะไอ้ที่ที่เขาว่าเขาเรียกอะกำหนดมาเป็นพหุสูตรนะ อ่า ตัวเนี้ยเป็นพหุพจน์เพื่อเชื่อมต่อ ออกไป ไปเป็นพหุสูตร ก็อีกทางอีกเรื่องหนึ่ง นั่นก็ไปโฟกัสก็เรื่องทุกข์เรื่องสุข แต่นี่ของข้าพเจ้า จะโฟกัสตรงที่ว่าเป็นความรู้ เพราะตัวเนี้ยความรู้ตัวเนี้ยมันเขาเจริญเติบโตไปได้ไปสู่เวทิตัพโพวิญญูหินตินะคือไปสู่ สิ้นภพสิ้นชาตินะ คือหลุดพ้นว่างั้นเถอะ อ่าพูดอีกทีก็คือความรู้ตัวนี้เวทตัวนี้เขานำพาเราไปสู่ความหลุดพ้น หลุดพ้นแล้วเราจะกล่าวว่าอะไรล่ะ การกล่าวเพื่อให้เป็นความหมายเนี่ยมันมีกล่าวได้ หลายหลายศัพท์นะ เวทิตปูญญูหิตินี่ก็คือหลุดพ้นตรัสรู้ก็คือการหลุดพ้นนะ แล้วแต่เราจะเอาคำพูดไหนมา ให้สื่อรู้ว่า คือหลุดพ้นนะ อันนี้ข้าพเจ้าก็อธิบายเวทตัวนี้ เขาเจริญไปตามภพตามชาติเหมือนบัวสี่เหล่าอะ บัวสี่เหล่าเอาบัวเหล่าที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เขาก็ค่อยเจริญสู่ชั้นสูงไปเรื่อยๆนะนะ จากชั้นหนึ่งไปสู่ชั้นสอง บวกจากเหล่าที่หนึ่งไปสู่เหล่าที่สองจากเหล่าที่สองไปสู่เหล่าที่สามจากเหล่าที่สามไปสู่เหล่าที่สี่นั่นแหละ นี่คือ ไอ้ที่ว่าเจริญขึ้นไปนั่นมันก็คือความรู้ที่อยู่ในในปัญญาของเรานั่นแหละ ตัวเนี้ยเขาจะความรู้ตัวเนี้ยเขาจะเจริญไป เป็นปัญญา ปัญญา ขั้นแรกมันก็เป็นปัญญาทางโลกคือหรือว่า ปัญญาทางโลกิยะ แล้วก็ ปัญญาทางโลกุตระก็อีกส่วนหนึ่ง อ่าแต่ว่าไอ้ทางโลกิยะเนี่ย เขาจะเน้นไปทางกิเลส กิเลสก็เอาความฉลาดไป ก็เอาปัญญารู้ฉลาดไป แต่ก็ทาง กิเลสก็ ก็ที่ ที่คนก็บอกว่า ก็บอกว่าอวิชชานะมันโง่ ไอ้ตัวเนี้ยลองพิจารณาดู ดูไอ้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 ตองแท้อวิชชาไม่โง่หรอกฉลาดที่สุดอวิชชาเนี่ยอวิชชานี่ฉลาดที่สุดเพราะเพราะโกงได้ทุกอย่าง อวิชชานะทำผิดก็ได้ทุกอย่างทำบาปก็ได้ทุกอย่างทุจริตก็ได้ทุกอย่างอกุศลก็ทำได้ทุกอย่างเนี่ย คือ อวิชชาเนี่ยเขาไม่ได้ ไม่ได้โง่หรอกเขาฉลาดได้ อ่ะและเขา ก็ มาเอาความรู้ตัวเนี้ยตัวอาศัยเวทตัวนี้ล่ะ ตัวเวทนาตัวเวทนี่แหละอาศัยเจริญไปไปไปทางโลกนะไปทางโลกิยะนะแต่ที่ข้าพเจ้าพูดเนี่ยตัวเนี้ยข้าพเจ้าพูดหมายถึงว่าเจริญไปทางโลกุตระ ไปทางโลกุตระก็ไปเป็นปัญญา ปัญญาศีลสมาธิปัญญานะ ปัญญาทาง ทางโลกุตระนะ ก็มีเนี่ยใช่ไหมเวทิตโพวิญโญหินตินะ แล้วก็โพธิปักข์นั่นก็เป็นปัญญา ตรงนั้นเป็นปัญญารู้แจ้งเป็นปัญญารู้แจ้งก็คือ คืออะไรปัญญารู้แจ้งอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่า วิปัสสนาใช่ไหม วิปัสสนาวิปัสสนาญาณนั่นนะ อันนั้นแหละคือปัญญารู้แจ้งอ่า วิปัสสนาปัญญารู้แจ้งนะเขาก็ไปทางนั้นนะได้ นั่นคือหมายถึงทางโลกุตระนะ ก็อันนี้ก็โลกุตระ ภาภาษาบัญญัติเนี่ย เขามีหลายชื่อนะ ก็เราก็ต้องมาพิจารณา ต้องมาศึกษาค้นคว้าวิเคราะห์วิจัยแล้วก็พิจารณาอีกนะเพราะภาษาศัพท์ความหมายหนึ่งเดียว แต่การขยายอ่ะขออนุญาตครับ อ่าคือความหมายหนึ่งเดียวแต่การขยายขยายไปได้เยอะเลย ขยายไปได้เยอะเลยนะ เอออย่างชื่อพระพุทธเจ้าเนี่ย ถ้าลองสังเกตดูดิ ขยายไปประมาณสามสิบชื่อได้ อ่าเรื่องนี้ท่านก็ต้องไปศึกษาค้นคว้าด้วยนะ เพราะชื่อพระพุทธเจ้า รวมๆเป็นสามสิบชื่อเลย อ่าวันนั้นข้าพเจ้าได้ฟังท่าน อ่า ท่าน พุทธ ท่านพุทธโฆษาจารย์ปอประยุทโตนะ ข้าพเจ้าก็ติดตามด้วยความเคารพนะฟังได้สาระ จากท่านหลายอย่างเลยนะ ข้าพเจ้าเป็นคนติดตามศึกษาค้นคว้า ท่านอธิบายหมายถึงชื่อของพระพุทธเจ้าขยายไปเกือบ เป็นเกือบสามสิบชื่อนะนะก็คือแต่งอะไร ก็แต่งตั้งชื่อพระพุทธเจ้าขึ้นมาเป็นภาษาบาลีนั่นแหละ ผิดถูกอะไรท่านก็ไปค้นคว้าเอาดูแต่ข้าพเจ้า จับความได้ว่า จับความได้ว่าพระพุทธเจ้ามีหลายชื่อเราต้องไปศึกษาค้นคว้าให้เข้าใจ หมายถึงว่าเอ่ยชื่อไหนก็หมายถึงพระพุทธเจ้าเอ่ยชื่อไหนก็หมายถึงพระพุทธเจ้า เราก็ให้รู้ความหมายแค่นี้อย่างเดียวว่า ชื่อพระพุทธเจ้าจะเป็นยี่สิบชื่อสามสิบชื่อก็คือพระพุทธเจ้ารูปเดียวนั่นแหละก็อันนี้เป็นเรื่องของผู้แต่งนะเรื่องของผู้แต่งที่เขาขยาย จุดประสงค์อะไรก็ข้าเขามาข้าพระเจ้าก็ไม่ทราบแต่ข้าพเจ้าก็ต้องพิจารณาไป และก็บทสรุปมันก็มี คือ รูปเดียวเนี่ยคือพระพุทธเจ้า ถึงจะมีหลายชื่อเราก็ย่อมาได้นี่ใช่ไหม อ่าเรารู้ว่าหลายชื่อ เออแต่ว่าเราไปเจอใครสมมุติว่าเราไปเจอใครพูดอีกชื่อนั้นเราก็รู้แล้วเออชื่อพระพุทธเจ้าอีกคนไปเอ่ยอีกชื่อเราก็สามารถรู้ได้แล้วนี่คือหมายถึงพระพุทธเจ้านะ อันนี้ เราก็ต้องศึกษาค้นคว้าว่าเออ ก็มีหลายชื่อ แต่เราได้ยิน เอามาเราก็เอามาย่อให้เหลือพระเจ้า อย่างเดียวอย่างเงี้ยนะ เราต้องศึกษาไม่ได้ใน ศึกษาค้นคว้า เพื่อความรู้เพื่อความเข้าใจ การแปลเนี่ยนะ